ทีนี้ก็มาถึงเรื่อง ความผิดความถูก อย่างไรเรียกว่าผิดว่าถูก ถ้าถือตามวิธีของปรัชญาหรือทางตรรกมันไปอย่างอื่นยุ่งไปหมดอย่างไรเรียกว่าผิดอย่างไรเรียกว่าถูก พระพุทธเจ้าท่านตรัสก็ไม่เอาตามนั่นเป็นที่แน่นอน สำหรับเกี่ยวกับความผิดความถูกนี่ เรามีสูตรชื่อโคตมีสูตร นี่เกี่ยวกับโคตมีสูตรนี่ มันระบุ หลักที่จะให้ตัดสินได้ด้วยตนเองว่าอย่างไรผิดอย่างไรถูก อย่างไรควรอย่างไรไม่ควรในตรงนี้ ข้อที่หนึ่ง ทั้งหมดมีอยู่แปดข้อ ถ้ามันเป็นไปในลักษณะแปดอย่างนี้แล้วให้ถือว่าไม่ถูกไม่ควร พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน ต่อมันมันตรงกันข้ามนะจึงจะถือว่าถูกหรือควรหรือพระพุทธเจ้าท่านสอน ข้อที่หนึ่งว่าถ้าการกระทำนั้น มันเป็นไปเพื่อความกำหนัดยอมใจแปลตามตัวหนังสือ ถ้ามันเป็นไปเพื่อความกำหนัดยอมใจ ยึดมั่นถือมั่นเพิ่มขึ้นรอบด้าน อันนี้ก็เรียกว่าไม่ควร ไม่ถูกพระพุทธเจ้าไม่ได้สอน ข้อที่สองว่ามันเป็นไปเพื่อประกอบทุกข์ คือทำให้ลำบากโดยไม่จำเป็นทำให้ลำบากมากขึ้น กระทั่งเห็นกงจักรเป็นดอกบัวอย่างนี้ก็เรียกว่าไม่ถูกไม่ควรพระพุทธเจ้าไม่ได้สอน แล้วข้อที่สามมันสะสมกิเลส มันไม่ยอมลดกิเลสไม่เป็นไปเพื่อลดกิเลส มันเพิ่มกิเลส เช่นเพิ่มความอยากเป็นต้น นี้ไม่ถูกไม่ควรพระพุทธเจ้าไม่ได้สอน ข้อที่สี่เป็นไปเพื่อความอยากใหญ่ ทะเยอทะยานไม่มี ขอบเขตไม่มีความหมาย อย่างเดียวนี้จะไปโลกพระจันทร์หรือจะไปโลกอื่นๆต่อไปอีกหรือยิ่งยิ่งกว่าที่จะไปพระจันทร์นี่ มันเป็นเรื่องอยากใหญ่ ข้อที่ห้าไม่สันโดษ หิวอยู่เรื่อยเป็นเปรตอยู่เรื่อย เพราะว่าสิ่งที่ได้มาเท่าไรมันไม่มันไม่ไม่ทำให้เกิดความพอใจหรือสนองความต้องการมันต้องการอยู่เรื่อย หิวอยู่เรื่อยเป็นเปรตอยู่เรื่อย ข้อที่หก คลุกคลีกันเป็นหมู่ ตัวหนังสือสำหรับพระสงฆ์มันก็คือว่าไม่อยู่กันเป็นหมู่ หลีกตัวออกไปทำความเพียร เพื่อจิตใจมีอิสระมีความเหมาะสมที่จะรู้ นี่สำหรับคนทั่วไปคลุกคลีกันเป็นหมู่เนี่ย เช่นชอบไปอัดกันอยู่ในกรุงเทพ แม้ว่าจะเพื่อการเล่าเรียนเพื่ออะไรก็ตามเถอะ แต่ว่าส่วนลึก ที่น่า กลัวก็คือว่า ชอบไปอยู่รวมกันเป็นหมู่เพื่อมีอะไร ชนิดที่มัน เป็นที่ สนุกสนานเพลิดเพลินพออกพอใจทางเนื้อหนังมากกว่า อะไรจะให้ความเพลิดเพลินทางเนื้อหนังก็เร่เข้าไปที่นั่นมันเกิดความคลุกคลีเป็นหมู่อย่างนี้ ถ้าอยู่กันเงียบๆง่ายๆชนบทบ้านนอกเล็กๆน้อยๆเป็น เป็นบ้านเล็กๆน้อยๆห่างๆกันเหมือนชนบทเนี่ยอย่างนี้เรียกว่ามันไม่คลุกคลีกันเป็นหมู่ แต่ถ้าไปอัดกันอยู่ในนครในนครหลวง ที่เต็มไปด้วย การแข่งขันแย่งชิงอย่างนี้ มันก็เป็นการคลุกคลีกันเป็นหมู่ในความหมายนี้ด้วยเหมือนกัน คำสอนที่สอนแก่ภิกษุ เอาไปใช้เป็นหลักสำหรับสอนพวกฆราวาสได้ในลักษณะอย่างนี้ ที่ข้อเจ็ดเป็นไปเพื่อความเกียจคร้าน เกียจคร้านก็ขี้เกียจทำงานด้วยแรง นี่มันมัน มันไม่อยากเหนื่อย นี่มันก็เห็นชัดอยู่แล้วแต่ที่ผมอยากจะขยายความออกไปถึงว่า แม้การที่สมัยนี้มีเครื่องทุ่นแรงใช้จนคนไม่ต้องทำงานนี่ก็คือเรื่องผิด เรื่องให้โทษ เพราะมีเครื่องทุ่นแรงขึ้นในโลกปัญหาทางเศรษฐกิจทางการเมืองทาง อะไรต่างๆเกิดขึ้นมากมาย อย่างในประเทศอินเดียแล้วน่าสงสารที่สุดที่เครื่องทุ่นแรงเข้าไป ทำให้เกิดความปั่นป่วนจนคนเป็นล้านล้านไม่มีทางทำมาหากินอย่างนี้เป็นต้น ปัญหาเกิดขึ้นในโลกมนุษย์ อย่างร้ายกาจเพราะประดิษฐ์เครื่องทุ่นแรงขึ้นมาได้ คุณไปคิดเอาเอง ไปมองเอาเองจะมองเห็นในแง่ของเศรษฐกิจหรืออะไรก็ตาม ซึ่งคนสมัยนี้เห็นว่าเป็นผลดีนะ ว่าประเสริฐว่าเจริญว่าก้าวหน้านั่นแหละ คือเบื้องล่างหรือเบื้องหลังไม่ เหตุที่ทำให้ยุ่งยากโกลาหล ถ้าเป็นไปในทางมีความทุกข์มากขึ้นในโลก ผมเลยสงเคราะห์เขาไว้ในข้อที่ว่าเกียจคร้านทำการงานแต่ละคนละคน ที่ข้อสุดท้ายว่าเลี้ยงยาก อย่างเป็นพระเป็นเณรเลี้ยงยากนี่มันไม่ไหวแล้วมันมีความเป็นพระเป็นเณร แต่ทั้งชาวบ้านฆราวาสนั่นก็เถอะเลี้ยงยาก เดี๋ยวนี้กินจุกกินจิบพิถีพิถันมีพิธีรีตรองมากเรื่องกิน กินข้าวกลางวันต้องขับรถหนึ่งชั่วโมงไปกินที่ร้านอาหารที่มีชื่อเสียงต่างจังหวัดนี้ก็ยังมี อย่างนี้คือพวกเลี้ยงยากซึ่งผิดหลักของพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าไม่สอน ที่ต่อเมื่อใดมันตรงกันข้ามกลับอย่างตรงกันข้ามจึงจะเป็นความถูกต้องในพุทธศาสนาและพระพุทธเจ้าสอน นั่นคือมันไม่เป็นไปเพื่อเพื่อกำหนัดยอมใจ ไม่ไม่ไม่ประกอบทุกข์ไม่สะสมกิเลส ไม่อยากใหญ่ เรียกเป็นไปเพื่อสันโดษ เป็นไปเพื่อไม่คลุกคลีกันเป็นหมู่ เป็นไปเพื่อไม่เกียจคร้านสมัครทำงาน แล้วก็เลี้ยงง่าย กินอยู่ง่าย Plain living high thinking นี่ มีได้ในข้อนี้ พวกฝรั่งที่มันตื่น หรือมันหลงในอารยธรรมของตัวเอง เห็นพวกพระพวกคุณกวาดขยะเนี่ยมันก็ยังบอกว่างานหนักนะ พวกฝรั่งเห็นพระกวาดขยะนี่พูดว่างานหนัก ซึ่งที่จริง ตามหลักของพวกเราไม่ใช่การทำงานอะไรเลย แล้วเป็นสิ่งที่นิยมอยู่ในพุทธศาสนา ไม่ใช่งานเป็นระเบียบเป็นวินัยอะไรมากกว่าเขาก็มาเห็นว่าเป็นงานหนักนะ จะต้องให้คนอื่นทำต้องให้ลูกจ้างหรือให้คนใช้ทำหรือใช้เครื่องจักรทำนี่ถ้าจิตใจมันเปลี่ยนมาถึงขนาดนี้แล้วมันไม่มีหวังแล้ว ที่จะเป็นไปตามทางความดับทุกข์คือการบรรลุมรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้นขอให้ตีความหมายของคำแต่ละคำในพระพุทธศาสนานี้ให้ดีๆ อย่าให้มันแคบแคบเพียงแค่ตัวหนังสือเด็กอมมือ อ่านแล้วรู้สึกว่าอย่างนั้น ผู้ใหญ่มีสติปัญญาต้องรู้จักเอาความหมาย ของตัวพยัญชนะนั้นๆให้ครบถ้วน และให้มันตรงกันอยู่จริงๆกับที่มันเป็นอยู่จริง ใน หมู่มนุษย์ปัจจุบันนี้ในโลกปัจจุบันนี้ซึ่งโง่ลงทุกทีโง่ลงทุกที ผมพูดอย่างนี้ก็เพราะว่ามันไกลหลักพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าออกไปทุกที นี่คุณอาจจะไม่เชื่อเพราะว่าคุณกำลังตามก้นฝรั่งก็ได้ แต่ผมไม่ไม่ตามก้นฝรั่งแต่ตามก้นพระพุทธเจ้าจึงเอาเรื่องอย่างนี้มาพูด และวันนี้เราพูดได้ไม่จบ เรื่อง ฆราวาสกับพุทธศาสตร์ เพราะเวลาหมด ก็ไว้พูดต่อกันวันหลัง